บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
การทำนี้ละครับวันนี้เราก็มาถ่ายทำกันที่บังดุลซีฟู้ดบ่นะ
ครับ
เป็นสถานที่ที่ว่าเขา จัดเลี้ยงหรือว่าไม่จัดเลี้ยงก็ได้นะก็รับไม่เลย หรือว่าเดือนบวชนี่ตั้งใจมาสั่งหรือว่ามาแค่บวชนี้ก็ได้เพราะว่าไล่ตัวกันแต่แค่เราจองนี่หมายถึงว่าต่อเดี๋ยววันเย็นนี้เขาจะมาแก้บวชกันนี่ พอบรรยากาศก็น่านั่งอะไรก็อาหารก็อร่อยแถม
อะไรก็เรียกตรงนี้เหมือนกัน
เขาเรียกบังดุลซีฟู้ด
สโกมอะไรเขาโลนอะไร
สกอมหรือมาก็เขาอะไร
เขาโลนเนาะ
เขาหล่น น่าจะปนันนะ
เขาโลนนะเขาเรียกเนาะ
เขาหล่น พอเจ้าของก็ใจดีมากรายการอร่อยทุกปากทุกคนที่ว่า มากินแหลก ให้5 ดาวกันไปแล้วบอกว่าบางคน5 ถึง 10 ดาวนะผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมมัน ทุกปากเลยแหละ ถึงว่าในเมื่อเรามาพบกันที่นี่แล้วก็มันมีคำถาม เล็กๆน้อยๆจากทางบ้านหลาพอนะ ก็เหมือนแต่ว่าเกี่ยวกับมันยังตะเราะเวห์ 8ว่า20เป็นประเด็นอยู่นะ
ครับ
ถึงเขามีอดีตหนึ่งแต่พระนางไอชา มีคนอ้างว่า พระนางไอชาว่านบีนั้น ทำ ไม่เกิน11นะถึงอะไรก็อยากจะรู้ว่าหะดีษนั้นมีที่มาที่ไปเป็นเผือบอกอธิบายให้ พี่น้องได้เข้าใจดีล่ะ
ครับ
ครับ
อัลฮัมดุลิลละฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลละฮ์อัมมาบะดุ ก็ประเด็นนี้ก็คือผมก็เคยได้ยินเหมือนกัน ที่พ่อแม่พี่น้องนี่ก็สงสัยว่า ซิตีอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์คนใกล้ชิดนี่ บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นี้ ในเดือนรอมฎอนและอื่นจากรอมฎอนไม่เคยละหมาดช่วงกลางคืนเลยยกเว้น11รอกอัต เสร็จแล้วก็เขาบวกลบคูณหารกันเองบางแช่ว่า5กับ11นี่แสดงว่าตะเราะเวห์
8
8แต่ถึงวิธี
วีเจ็ด 3เป็น11
นี่ สูตรนี้นี่มันเป็นสูตรสำเร็จที่ใช้การได้ไหมบวกเองคิดเองวันนี้
ใช่ใช่วัดเองคิดเอง
ในเรามาเคยก็คงใจพี่น้องนะวันนี้ นะเคยก็คงใจพี่น้องได้เข้าใจบางใจให้กระจ่าง ก็เอาก่อนเดิมที่นะพระการเรกพี่น้องนะ หะดีษดังกล่าวพี่น้องถ้าพี่น้องมีหนังสือมัสลาอุกาโมนะหน้าที่293นะมัสลาอุกาโมเล่มที่4พี่น้องนะรูปลักษณ์หน้าตาสีนี้บางใจ หกเล่มนี่สีม่วงมังสีขวามังสีลายสีเลย รวบรวมปัญหาตั้งชื่อว่าปัญหาศาสนาในอดีต
ศาสนา
ก็ไอ้กลุ่มบุคคลที่ อินโดนีเซียที่ว่าโมสลิมชี้แจงนี่ก็เขาก็ยกเอาปานี้แล้วใช่เหมือนกัน กับพระหะดีษซิดีอาอิชะห์นี่แหละ นะกอลัตอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮามากานะยะซีดูฟีรอมฎอนวะลาฟีฆอยริฮิอะลาอิฮดาอาชะรอรอกอะตัน พระนางซีดาชาได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่เคยยาซีดูไม่เคยทำเกินเลยอย่างไร
อืม
ฟีรอมฎอนในเดือน
นี่รอมฎอนอืม
รอมฎอน
อืม
วะลาฟีไกริฮีและไม่เคยทำเพิ่มเลือเลยในเดือนอื่นจากรอมฎอน
เกินจากอืม
ลายาซีดูอาลาอิฮดาอาชารอรอกอะตัน ไม่เคยเกิน11รอกอะต
อืม
เนี่ยมันก็มียาวมาแล้วเป็นหะดีษรายงานโดยบุคคลี ถึง
นั่นแหละ ไม่11ถึงมาทำสูตรเองไง
11
11
ซีตีอาชานี้ บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ไม่เคยละหมาดเลยเนาะในช่วงกลางคืนนั้นไม่ว่าจะในเดือนรอมฎอน
หรือนก
หรือโนกรอมฎอน
อืม
บางทีตั้งใจฟังให้ดีนะคำว่าโนกเดือนรอมฎอนกันนั่น
อ่า อ่าอ่าใช่
และทางเดือนบวชและก็ไม่ใช่เดือนบวชนี้
อืม
นบีไม่เคยละหมาดเกินจาก 11เพราะฉะนั้นปัญหาพี่น้องที่รักทุกท่านครับ
11อืม
ไอ้11นี่เป็นละหมาดไรกันเลย11นี้นี่
อืม
ต้องหาข้อเฉลยให้ได้ว่าเป็นละหมาดไรกันเนี่ย
เพราะว่า
นะ
มันมีคำว่านอกรอมฎอนกันมั้ง
มีนอกรอมฎอนกัน
อืม
ถึง
เพราะว่าเขาว่าทั้งว่าเรามาวินิจฉัยว่าเป็นตะเราะเวห์แสดงว่ามันต้องไม่มีนอกรอมฎอน
ถูกต้องใจกับเจถูก
ใช่ไหม อ่า
เพราะในหะดีษพี่น้องสังเกตแล้วแต่ ฟีรอมฎอนวะลาฟีไกริฮีอื่นจากรอมฎอนไม่ใช่
อ่านี่ อืม
แสดงว่าถ้าพี่น้องไปปะหัมตีความว่าโอ้ย11นั้นนั่นตะเราะเวห์และเป็ดบีตีสามนี้
อืม อ่า
เอา เหลือคำว่าวะลาฟี ไกริฮีและอื่นจากรอมฎอนตะเราะเวห์มันยังไงไม่ใช่
อ่านี่
ตะเราะเวห์ห้าไม่
นี่ทำไม
เอาเหลือถึงไปตีความว่าอื่นจากเดือนรอมฎอนนี่มีตะเราะเวห์กันลาเป็ดบีตีสาม
อ่ามันเป็น
เนี่ ยเป็นสูตรสำเร็จออกมาที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงพี่น้องตีความไม่ถูก
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ เพราะมีประเด็นขัดแย้งอยู่แล้วว่านอกเดือนรอมฎอนกันแสดงว่าเราต้องหาว่าไม่ละหมาดอะไรกันแน่
ใช่ ละหมาดอะไรกันเนี่ย นะละหมาดอะไรกันเนี่ย เนี่ย ตรงนั้นพ่อง่ายๆพี่น้องครับนะ ถึง ทางนั้นข้อที่หนึ่งเลยบางใจ
ตอนนี้
การสรุปได้ว่า เอินจากเดือนรอมฎอนพี่น้องครับก็คือตะเราะเวห์ไม่มี
อืม
ก็ไม่มีและอีพามว่า11รอกะอันเป็นตะเราะเวห์เสียเป็ด อิทิสามนอกเดือนรอมฎอนนั้นเป็นไปไม่ได้
วิเตสาม เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อืม
เป็นไปไม่ได้ เนี่ยพี่น้องครับนะสูตรแนวทางของกลุ่มวะฮาบียะห์นี่บางใจออกมาตั้งแต่รุ่นอิบนุตัยมียะห์ก็ดี
อืม อืม
มุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับก็ดีปรมาจารย์ของโบนีเล่านี่ทั้งหมดพี่น้องครับ เขาเรียกว่าเอาความไม้ผิวพื้นโซฮิด
อืม
นะถ้าพี่น้องติดตามฟังผมสอนมาเนี่ยตั้งแต่หนังสือตุฟะสยามหรือก็ทำเตพี่น้องจะได้รู้สูตรและก็แนวทาง
อืม
อิบนุตัยมียะห์ก็ดีนะศตวรรษที่7จะนะเลยกะมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับนะในศตวรรษที่11 12เนี่ยนี่
เรามันเอง
หลังเลย โบเล่านี่พี่น้องครับก็คือเขาจะเอามะโนโซฮิดผิวพื้นภายนอกดอก อินนะกะลาตุสมิอุนเมาตาแท้จริงแล้วทานมุฮัมมัดไม่สามารถทำให้คนตายได้ยินได้
อืม
อ่านท่านกินไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
นั่นมูฮัมมัดด้วยทานไม่สามารถทำให้คนตายได้ยิน
เออ
ตายไปเลยจบ
จบ
ไม่รู้ก็เล้งไอ้เลยกันพี่น้องอายัดนั่นหะดีษนั่นเรื่องอะไรรายละเอียดไม้เลยเล่ตีนก <laughs> มันเลยแล้วนี่นะดมนั่นเลยนั่นคือสูตร
แค่นั้นเลยนะ อืม สูตรก็
เพราะฉะนั้นอุลามะก็เปรียบว่านะกลุ่มคนเล่านี่พี่น้องครับถ้าเล่ไปติไกลเขาชอบมาเขาเล่ไกลๆแล้วเนี่ย
อ่า
เต้นโยงโยงโยงอ่ะมันเลยลูกเพะ
อ่า
ถึงที่เต้นดำๆนั้นพี่น้องครับที่มันไกลนั้นลูกเพะก็ได้ลูกม้าก็ได้ลูกหมูก็ได้ลูกแมวก็ได้แต่ชี้ไปก่อนตั้งแต่นี้เลยฟันตรงไปแล้ว
อืม แพะเลย
ไปแล้ว
อืม
นี่สูตรหมักหายเลยก็จับจวง
นี่สูตรก็สูตร อืม ใช่
นี่สูตรนี่ แล้วก็ฟังแล้วก็ฟังเพื่อนๆไม่ใช่ อีฟังให้ได้ซับฟังด้วยคิดเราะยี่มีสติปัญญาอากายข้าไม่ค่อยเท่าใด
อืม ก็เรียกว่าแยกประเด็นนั้นไม่มี
นะ นะฟังแล้วครับ เพื่อนๆเลยก็เอาเลย
เพิ่น เอาเลยอืม
เนี่ยคือเป็นจุดหนึ่งที่น่ากลัวมากๆพี่น้องครับศาสนานี่มันไม่ใช่เขาว่า เรื่อง เล่นค่ายเขา อะไรบางใช่ไทย
เรื่องแก้แก้วแกงเลี่ยงอะไรนะ
เด็ก เด็กเล่นค่ายเขาเก่งเลี้ยงเด็กเล่นค่ายโค้งสมัยก่อนนั้น
เรื่องแก้ว แกงมันสมัยก่อนจ่าย
ถึงกับหนังโค้งซ้ายปั๊บก็ตักใส่ลูกชามอองกี่วัดว่าสามวัดตักใส่ให้
ตักไว้ง่ายจ่าย
เนี่ยศาสนาไม่ใช่เรื่องพนันพี่น้องครับนะ เอา ข้อคิดประเด็นที่สองเมืองไทยเอาสมมุติว่า เราตีความหมายสมมติ
ที่ว่าเหมือนที่เขาตีนะ
สมมติว่าเอาถ้าทุกตองเหมือนกับ ซิติอาชาว่า ก็คือหมายความว่า เหมือนกับที่เขาตีความว่าเป็นละหมาดตะเราะเวห์นั่นแหละ หยกหยดนายนั่น
ยกให้เอา
จริงๆมันเป็นขานตัวนู้นเดียว
คือมันมีตัวขาดในตัวบัตรนี้เลยแต่ว่าเรายกให้เอาว่าสมมติว่าโต๊ะอ๋อ
ใช่ใช่เตะ ยกให้ สมมติโทกว่า นบีละหมาด8 ตะเราะเวห์วิติร
8 3
3โดยการบอกเล่าของซิติอาชา
ซิตี้ไอชา
ถ้ายึดถือปณีนี้จีถามว่า ถ้ามักสุด คือละหมาดตะเราะเวห์ถามว่าทำไมไซนาอุมัรและซอฮาบะฮ์นบี เนาะ
อืม
ในยุคสมัยนั้นในยุคสมัยซะนะมัดบินคอตอเป็นคอลิฟะห์เขาได้ละหมาดตะเราะเวห์20 รอกาต
อืม
ในเมื่อว่าซีดาชะยืนยันว่านบีทำ
อืมใช่ใช่
เป็ด วิธีสาม
อืม
ทำเป็ดวิธีสามแล้วได้ทำไม่พี่น้องครับเสนาอุมาน และอีกหลายๆคนซอบัน มาทำกัน 20โบนี่กล้าทำบิดาเหรอบางใจ
อืม ฮะ
นบีไม่ทำไว้ที่เนาะ
อะไรนะ จ่าย
นบีทำเป็ดดอก
อืมนั่นนะ
โบนี่กล้ามาฟื้นฝ่าฟื้นคำสั่งรอซูลลอฮ์
จ่าย พอบนนี้มาก็ว่าตายเป็นตายไม่กัดขึ้นไง
นั่นแหละไม่เกิดขึ้นใน
ไม่ฟื้นไง
เพราะฉะนั้น พี่น้องครับเทซาเฮสนาอุมัรกล้าที่จะประกาศให้ทำ20เนี่ยกล้าที่จะพูดว่าเนี่ยมาตินบิดาตุฮาซิฮีนี่
อืม
เพราะอะไรเพราะไซนาอุมัรบินคอตอบซอบัตกลุ่มนี้รู้ดีบางใจ
อืม
ว่าแสดงว่านบีทำ ละหมาดตะเราะเวห์นี่ไม่ใช่
ไม่ใจแปดเนี่ย
เป็ดนะต้องเป็น 20ถึงซิติอาชา
ต้องเป็นสิ
ถ้ากับ ไม่รู้
อืม
สมมติว่า
สมมติว่า
เพราะว่าบอกว่าเป็ด นะคนไม่รู้ข้อมูลแต่คนที่ยืนยันว่านบีทำ20ก็คือ เสนาอุมานเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าถ้าตามหลักการของอุซูลเลยนี่นะของอุซูลุนฟิกเลยเขาเรียกว่าอัลมุสบิตมุกอดดามุนอะลันนาฟี
อืม อืม
ผู้ที่ยืนยันนี้ต้องเอาไว้ก่อนจากผู้ที่ปฏิเสธ
อืม
นะยืนยันว่านบีมีการลบไปทำกันซอบัตลบไปทำกัน20บูนูว่าปฏิเสธเพราะนั้นอัลมุสบิตมุกอดดามุนอะลันนาฟี เนาะก็สรุปได้ว่า ละหมาดได้กันในขนาดละมังชาย
นั่นเลย
เทวาซิดาชาว่านบีละหมาดเป็ด
นบี
แล้วก็
ไอ้คือว่าตั้ง 11
นบีละหมาด 11 ทางรอมฎอนและ
และนอกเดือนรอมฎอนนะ
นอกเดือนรอมฎอนเลยโมสเนฟสรุปว่า เนาะมักซุดซิตีอาชาสมายังตาจุดมาลัม นะมักซุดของซิตีอาชาก็คือการละหมาดตะฮัจญุดในช่วงกลางคืน
อืม
Semayang yang dikatakan oleh Ummul Mukminin Siti Aisyah yang bahawa Nabi SAW tidak lebih dari mengerjakannya dari 11 rakaat itu adalah semayang tahajud.
อื
Nah, ni kan seru
ม
แต่ละคืนไม่ว่าจะในรอมฎอนหรือนอกรอมฎอนนบีละหมาด11 รอกาตพี่น้องครับจุดประสงค์ก็คือละหมาด ตะฮัจญุดนั่นเองนะ
ตะฮัจญุด
ในช่วงกลางคืนและdan witir di belakangnya และตบท้ายด้วยวิเตร3นะครับเป็น11 bukan semayang tarawih นะไม่ใช่เป็น semayang tarawih นะเนี่ย
อื ม
ครับพี่น้องนะไปเปิดเลยได้ในหนังสือมัสลาหัวโมนะนาทีนะ296นะ200นะ93นะ นะไปเปิดเลยได้นะแกก็อธิบายรายละเอียด แต่ผมอยากจะสรุปชี้แจงตรงนี้ว่าบางใจ ที่บอกว่านบีทำ11 รอกาตนั่นนะที่หะดีษ ของซิดีอาชานี่ ก็สรุปว่า
เป็น
เป็นละหมาด
ตะฮัจญุด
ตะฮัจญุดพร้อมกับ
วิ
วิเตร
เต
นะไม่ใช่ละหมาด
ไม่ใช่ตะเราะเวห์
ตะเราะเวห์
ใช่เพราะว่าพอสรุปว่านี่บอก
ครับ
ก็เห็นภาพเลยล่ะเพราะว่าในหะดีษมันบอกเลยว่าในเดือนรอมฎอนและนอกเดือนรอมฎอน
ครับ
มันเข้าหมดเลยเนี่ย
นะ
เพราะว่าเป็นไปได้ไหมบอกตะเราะเวห์อยู่นอกเดือนรอมฎอน
เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นความเข้าใจที่ขาดเคลื่อนพี่น้องครับนะ อัลฮัมดุลิลละห์เรามีช่องทางในเรื่องรับฟังศาสนาตรงนี้บางใจก็ถือว่าอัลลอฮฺตะอาลาเมตตา
ใช่ เมตตา
ให้เราได้ตอบัตเราได้อิสติฆฟาร์นะสำนึกผิดหลังจากที่เราผิดไปแล้ว
ใช่
นะเพราะความเข้าใจพี่น้องถ้าหากว่า ไม่มีใครเห็นล่ะยึดถือในใจ ไม่มีใครเห็นถ้าเราเข้าใจถูกอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเข้าใจผิดแค่ไปคนเดียวเข้าใจผิดอยู่ตลอดนี่คือน่ากลัว
ใช่ ผมมันคิดอยู่ว่านี่เดือนรอมฎอนแต่ว่าเขาทำเป็นนะบอก
ครับ
มันจะตรงกับนักรู้ซะมากกว่า
นั่นแหละ
ผมคิดแบบนั้นคือไอ้อิบาดะห์ต่างๆไอ้นี่ต่างๆทั้งว่าเรายกขึ้นมานี่เห็นภาพเลย
ครับ
ว่าแต่ตอนไอชาว่านบีทำ11รอกาตไม่เกินในเดือนรอมฎอนและนอกรอมฎอนพอเราเอาตัวนี้มาเปรียบเทียบก็รู้เลยว่าอ๋อมันไม่ใช่ของตะเราะเวห์
นั่นแหละ
มันเป็นตะฮัจญุดพร้อมด้วยวิเตศ
ครับ
แต่ว่าพอว่าใส่แต่คนเขาพยายามรับไม่ได้แล้วบ่
อืม
พอหลายคนผมเคยคุยแล้วก็ถาม ไม่รอดมั่งเหนื่อยมั่งนู่นมั่งพอแปดเรา
อืม
แสดงว่าเรากะจิตใจเรารู้ดีว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
เราเปิดใจยอมรับในสิ่งที่เทวบอเสนอไปใหม่
ครับ
ตามหนังสือบูรมะก็เขียนมาใหม่ทั้งเรารับได้ก็ทำดีละแต่ทั้งเรารับไม่ได้ก็ว่าเราลำเพราะว่าจิตใจเราทางอะไรบนนั้นที่เราอยู่
อืม ครับนั่นแหละ อัลฮัมดุลิลละห์นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนคุณงามความดีแด่พี่น้องทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจแก่เราใหญ่ และครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่คอยดูอาหารขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้กำลังใจนะและก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเงินทองไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของพี่น้องของท่านเพื่อให้เราและท่านนี้ได้ ทำงานศาสนารวมกันไปตลอดในนามเพจข่าวไอ้พานหลุมพรางดุนยาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์